สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ แม่ดาก็นึ่งข้าวสุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะ เอาข้าวเหนียวใส่กล่องนะคะ นึ่งเยอะ นึ่งเผื่อ นึ่งเผื่อป้าด้วย ต้องยัดเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่หมด เห็นว่าเล็กๆนี่ก็โอ้ เห็นว่าเล็กนี่ก็เยอะนะ FC นะ ดูสิ กินได้ทั้งครอบครัวเลยนะ สำหรับครอบครัวพ่อแม่ลูกนะ นึ่งก็สุกไวด้วย เห็นไหมล่ะ ใส่แล้ว น้ำนะคะ ฝนตกทั้งคืนเป็นไงบ้าง โอ้โห น้ำล้นแล้ว ไง น้ำล้น ไป เดี๋ยวเราไปดูแปลงบนสิ น้ำเต็มหรือยัง โอ้ น้ำเยอะกว่าเดิม หลังจากฝนตกทั้งคืน เอ้า เจอเจ้าปู เจอเจ้าปูแล้ว เจอเจ้าปู เออ น้ำก็จะเต็มแล้วเนี่ย น้ำก็จะเต็มทุ่งเต็มท่าแล้ว น้ำมันซึม น้ำมันซึมไหลย้อยอยู่ มาดูซิ ดูซิ มีปูอีกไหม เออ เมื่อวานนี้ถางแล้วก็โล่ง วันนี้ฝนตกเนาะ เจอเจ้าปูอีกไหม โอ้ ดีใจฝนตกเมื่อคืนนี้ตกตี 1 ตี 1 ครึ่ง ฝนตก อุ้ย บวบของเรา อุ้ย เจอแล้วตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่ นั่นไง เห็นไหม เห็นเจ้าปูไหม เจอตัวบักใหญ่เลย ว้าว จุ๊บ โอ้ ได้แล้ว นี่ถ้าเราถางคันนา มันก็จะหาปูหาปลาได้ง่าย เฮ้ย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  เจออีกไหมโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอปูแล้วอีกตัว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เร็วมากเลยนะ โอ้มันวิ่งไวเลย ไม่ทันเลย ไม่ทันเลยเนาะ เดี๋ยวต้องค่อยย่องย่องไป ต้องค่อยย่องไป โอ้ อุ๊ยเสียดายเมื่อกี้ ตัวบักใหญ่ มีแปลงนี้แหละปูเยอะกว่าเพื่อน ข้าวกำลังงาม เสียดายเมื่อกี้ไม่ทัน มันก็ไวๆนะ กลัวตกคันนา นี่ ได้แล้ว ดีใจที่แปลงนี้มีน้ำแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเห็ดนะคะ ออกอีกไหม ว้าว ออกอยู่เลย นี่ เก็บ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  เออ ออกแน่เนาะ ดอกเล็กก็เอาไปเลย วันนี้จะปล่อยนะ วันนี้จะเปิด มันดูเหมือนปลวกกินหมดเลย ว้าว นี่ไง โอ้ เจอแล้วหนึ่งดอก กำลังจะบาน พอดีเอาไปใส่แกงหน่อไม้เรา มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย ว้าว เจอแล้วหนึ่งดอก เออ ดอกนี้ทำไมมันเน่าอ่ะ มันเป็นอะไร มันเป็นอีหยัง ทำไมมันเน่า โอ้โห นี่ไง ออก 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 เออ พอดีได้ใส่แกงหน่อไม้เลย แกงหน่อไม้เมื่อคืน เราก็จะไปอุ่นใส่แกงหน่อไม้ ได้แล้ว ได้แล้ว ดอกเล็กก็ช่างมัน โอ้ นี่ไง โอ้ โอ้ สวย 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 กำลังสวยเลย โอ้ อันนี้ออกเป็นกอ ออกเป็นกอ เป็นกอ เออ ก็ดีนะ ออกบ้าง นี่ไม่เห็นออกสักที ฟางแห้ง เอาให้มันโดนฝนก่อน ทางนี้ล่ะ มีไหมเอ่ย โอ้ ได้เยอะนะวันนี้ ดอกเล็กแต่ก็ได้เยอะ โอ้ โอ้โห นี่ไง อ๋อ นี่ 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 หนึ่งดอก โอ้ นี่ดอกนี้ ดอกเล็กก็ช่างมัน ดอกเล็กก็เก็บไปเลย โอ้ นี่ไงดอกนึง โอ้ ปวดหลังปวดเอว ได้แกงละ ใส่แกงหน่อไม้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ไงดอกบานดอกหนึ่ง ฝากชมคลิปย้อนหลังให้สัก 5 นาทีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ